Hello everyone. My name is Teacher กชพร The topic today is power หรือว่าเลขยกกำลังนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนสมบัติของเลขยกกำลังหรือ property of power ไป สอง สมบัตินะคะ ก็คือ product of power กับ quotient of power นะคะ ก็คือสมบัติการคูณและสมบัติการหารนะคะ ครั้งนี้เราจะเรียนกันอีกสมบัติหนึ่งก็คือสมบัติ power of power ก็คือเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลัง ก็คือกำลังซ้อนนะคะกำลังซ้อนนั่นเองนะ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลย กำลังซ้อน power of power property เป็นยังไงนะคะ เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลัง เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ และ a ต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ดังนั้นเราจะได้เป็น a กำลัง m ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n หรือเราจะเขียนว่า a ยกกำลัง mn ก็ได้นะคะ เขียนติดกันคือการคูณนะคะอ่ะสมบัตินี้คือกำลังซ้อนกำลัง เราจะเอากำลังมาคูณกันนั่นเองนะคะ เช่น สามกำลังสอง ยกกำลังสี่กำลังซ้อน ฐานเป็นสามกำลังสอง เลขชี้กำลังเป็นสี่นะคะ เราก็จะได้เป็นสามยกกำลังสองคูณสี่กำลังซ้อน เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน สามยกกำลังสองคูณสี่ สองคูณสี่ได้แปด คำตอบก็คือสามยกกำลังแปดนะคะอ่ะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สองกำลังห้ายกกำลังสิบ สังเกตว่าเป็นกำลังซ้อน ฐานเป็นสองกำลังห้า ฐานเป็นเลขยกกำลัง เลขชี้กำลังลบสิบ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดู มันก็จะได้เท่ากับถ้าเลขชี้กำลังมันซ้อนกันนะคะ เราก็จะเอามันมาคูณกันได้เลยนะคะ สองยกกำลังห้าคูณลบสิบ มันก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบห้าสิบนะคะ ตัวอย่างต่อไป a ยกกำลังสอง แล้วก็ยกกำลังสาม กำลังซ้อน เราก็จะได้เป็น a ยกกำลังสองคูณสาม เอากำลังมาคูณกันนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลังหกนะคะ ตัวอย่างต่อไป แปดสิบเอ็ด ยกกำลังห้า แปดสิบเอ็ด ยกกำลังห้า ข้อนี้เราจะเปลี่ยน แปดสิบเอ็ด ให้อยู่ในรูปฐานก่อนนะคะ เป็นเลขชี้กำลังก่อน แปดสิบเอ็ด มันก็คือ แปดคูณ อ่า แปดสิบเอ็ด ก็คือ สามคูณสามคูณสามคูณสาม ก็คือ สามคูณกัน สี่ ครั้ง หรือ สาม ยกกำลัง สี่ ดังนั้น แปดสิบเอ็ด กำลังห้า ก็คือ สาม ยกกำลังสี่ แล้วก็ยกกำลังห้า นั่นเองนะคะ ทีนี้สังเกตว่ามันจะเป็นกำลังซ้อนแล้ว กำลังซ้อนก็เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลย มันก็จะได้เป็น สาม ยกกำลังสี่ คูณห้า เท่ากับ สาม ยกกำลังยี่สิบ นั่นเองนะคะ อ่ะ สมบัติที่เราจะใช้ในแบบฝึกหัดครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใช้แค่กำลังซ้อนอย่างเดียวนะคะ สมบัติที่เราเรียนมา สอง สมบัติแรกยังต้องใช้อยู่นะคะ ดังนั้น สาม สมบัตินี้นะคะ การคูณสมบัติการหารแล้วก็กำลังซ้อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำ อ่ะ ตัวอย่างกันเลยนะคะ จงหาค่าของ แปดสิบเอ็ด กำลังห้า คูณ สาม กำลังหก ยกกำลังสามนะคะ อ่ะ ทำยังไง ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องเปลี่ยน แปดสิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ ให้เป็นฐานสามก่อน เมื่อฐานเหมือนกันเราจะมาเข้าสมบัติเลขยกกำลังได้ ดังนั้นเราเปลี่ยน แปดสิบเอ็ด ตัวนี้ ให้เป็น สาม ยกกำลังสี่ แล้วก็ยกกำลังห้า คูณกับตัวนี้ก็คือ สาม ยกกำลังหก แล้วก็ยกกำลังสาม ทีนี้กำลังซ้อน กำลังซ้อนเราใช้สมบัติที่สามที่เราเรียนมานะคะ กำลังซ้อนก็คือเอากำลังมาคูณกันได้เลย เราก็จะได้เป็น สาม ยกกำลังสี่ คูณห้า คูณกับ สาม ยกกำลังหก คูณสาม เราก็จะได้เท่ากับ สาม ยกกำลังสี่ คูณห้า สี่ ห้า ยี่สิบ สาม ยกกำลังยี่สิบ ฝั่งนี้คูณ สาม ยกกำลังหก คูณสามสิบแปด สาม ยกกำลังสิบแปด นะคะ อ่ะ ทีนี้ สาม ยกกำลังยี่สิบ คูณ สาม ยกกำลังสิบแปด เข้าสมบัติข้อที่หนึ่งคือสมบัติการคูณเลขยกกำลังนะคะ เราการคูณฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกัน ดังนั้นคำตอบอันนี้คือ สาม ยกกำลังยี่สิบ บวกกับสิบแปด คำตอบก็คือ สาม ยกกำลังสามสิบแปด นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไป จงหาค่าของ สอง ลบสอง x ยกกำลังสอง แล้วก็ยกกำลังซ้อนนะคะ ยกทั้งหมดยกกำลังห้า หารด้วยลบ x y ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังห้านะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำเลย สังเกตมันเป็นกำลังซ้อน เราก็จะต้องกระจายกำลังซ้อนมันเข้าไปก่อนนะคะ ไปคูณก่อน ดังนั้นเราก็จะได้เป็นตัวแรกคือลบสอง ลบสอง อันนี้คือกำลังหนึ่ง เจอค่าข้างนอกก็จะได้เป็นลบสอง ยกกำลังหนึ่ง คูณห้า แล้วก็คูณกับ x x ยกกำลังสอง คูณห้า ส่วนข้างล่าง ข้างล่างก็เหมือนกัน เราจะกระจายกำลังเข้าไปนะคะ เราก็จะได้เป็นลบ x ก็คือข้างหน้าเป็นหนึ่ง ก็คือลบหนึ่ง ยกกำลังหนึ่ง คูณห้า x ยกกำลังหนึ่ง คูณห้า แล้วก็ y ยกกำลังสอง คูณห้า อ่ะ ต่อไปเราก็คูณกันเลยค่ะ ลบสอง ยกกำลังหนึ่ง คูณห้า ก็คือลบสอง ยกกำลังห้า คูณกับ x ยกกำลังสิบ ส่วนด้วยลบหนึ่ง ยกกำลังห้า x ยกกำลังห้า แล้วก็ y ยกกำลังสิบ นะคะ อ่ะ ต่อไป ลบสอง ยกกำลังห้า ลบสอง กำลังห้า ก็คือลบสอง คูณกันทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ มันก็จะได้เท่ากับลบสอง ยกกำลังห้า ก็คือลบสามสิบสอง ดังนั้นข้างบนตรงนี้ได้ลบสามสิบสอง x กำลังสิบ ข้างล่างลบหนึ่ง ยกกำลังห้า ก็คือลบหนึ่ง คูณกันไปเรื่อยๆทั้งหมด ห้า ครั้ง คูณกันห้าครั้งนะคะ มันก็จะได้เป็นลบหนึ่ง ก็ได้เป็นลบหนึ่ง x กำลังห้า y กำลังสิบ ทีนี้ สังเกตลบตัดลบนะคะ ลบตัดลบ x เหมือนกัน หารกัน ฐานเหมือนกัน หารกันเลขชี้กำลังลบกัน มันก็จะได้เป็น สามสิบสอง x กำลังสิบ ลบห้า ส่วนด้วย หนึ่ง เราจะไม่เขียนก็ได้ เพราะมันอยู่ในการคูณนะคะ หนึ่ง คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น ดังนั้นข้างล่างเหลือ y ยกกำลังสิบ คำตอบของเราก็คือ สามสิบสอง x กำลังห้า ส่วน y กำลังสิบนั่นเองนะคะ ข้อต่อไป จงหาค่าของลบสอง a กำลังสอง b ทั้งหมดยกกำลังสี่ส่วนด้วยสอง เอ่อ a กำลังสอง b กำลังสามนะคะ วิธีทำนะคะ กระจายกำลังเข้าไปก่อนนะคะ กำลังซ้อน ดังนั้นเราก็จะได้เป็นลบสองยกกำลังสี่ a กำลังสองคูณสี่ แล้วก็ b ยกกำลังสี่ ส่วนด้วย ข้างล่างเป็น a กำลังสอง b กำลังสาม ลบสองกำลังสี่ก็คือ ลบสองคูณกันทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ มันก็จะได้เป็นสิบหกนะคะ อ่ะ ได้สิบหก a ยกกำลังสองคูณสี่ได้แปด b กำลังสี่ ส่วนด้วย a กำลังสอง b กำลังสาม เราก็จะได้เท่ากับ อ่ะ เห็นสังเกต a กับ b a a หารกัน b กับ b ก็หารกันนะคะ ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังลบกัน ดังนั้นเราจะได้ a กำลังแปดลบสองกับ b ยกกำลังสี่ลบสาม เราก็จะได้เป็นสิบหก a ยกกำลังแปดลบสองเหลือหก b ยกกำลังสี่ลบสาม สี่ลบสามเหลือหนึ่ง อ่ะ คำตอบก็คือสิบหก a กำลังหก b a กำลังหกโอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างสุดท้าย ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยกกำลังสอง a คูณยี่สิบห้า ยกกำลังสอง a ส่วนห้า ยกกำลังหก เท่ากับห้า แล้ว a มีค่าเท่าใด อ่ะ ข้อนี้แก้สมการนะคะ อ่ะ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนฐาน เปลี่ยนฐานให้เหมือนกันก่อนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยกกำลังสอง a คูณกับยี่สิบห้า ยกกำลังสอง a ส่วนด้วยห้า ยกกำลังหก เท่ากับห้า อ่ะ เปลี่ยนฐาน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็คือ ห้ายกกำลังสาม หาได้จากอะไรก็ตั้งหาร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หาร ห้า ห้า สอง สิบ เศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า หารต่อ หารด้วย ห้า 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 ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือ ห้า คูณ ห้า คูณ ห้า ดังนั้นมันก็จะได้ ห้า ยกกำลังสาม แล้วก็ยกกำลัง สอง เอ อีกรอบหนึ่งนะคะ คูณด้วย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ยกกำลังสอง แล้วคูณด้วย เอ่อ ยกกำลังด้วย สอง เอ นะคะ ส่วนด้วย ห้ากำลังหก เท่ากับ ห้า ต่อไปกำลังซ้อนสมบัติข้อที่สาม เราคูณเข้าไปเลย เราก็จะได้เป็น ห้า ยกกำลังสาม คูณ สอง เอ คูณกับ อันนี้คือ ห้า ยกกำลังสอง คูณกับ สอง เอ ส่วนด้วย ห้า ยกกำลังหก เท่ากับ ห้า ห้า ยกกำลังสาม คูณ สอง เอ ก็คือ ห้า ยกกำลังหก เอ คูณกับ ห้า ยกกำลังสอง คูณ สอง เอ ก็คือ สี่ เอ ส่วนด้วย ห้ากำลังหก เท่ากับ ห้า ทีนี้ฐานเหมือนกันคูณกัน เลขชี้กำลังเอามาบวกกัน ดังนั้นเราก็จะได้เป็น ห้า ยกกำลังหก เอ บวก สี่ เอ ส่วนด้วย ห้ากำลังหก เท่ากับ ห้า ต่อมาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยได้เป็น ห้า ยกกำลังหก เอ บวก สี่ เอ เป็น สิบ เอ ส่วนด้วย ห้ากำลังหก ก็จะเท่ากับ ห้า ทีนี้สังเกตฐาน ฐานเหมือนกัน แล้วก็หารกัน เราจะเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน สมบัติข้อที่สอง เราก็จะได้เป็น ห้า ยกกำลัง สิบ เอ ลบหก เท่ากับ ห้า ห้า อันนี้ถ้าเราไม่เขียนยกกำลังมันคือกำลัง หนึ่ง เมื่อฐานเท่ากัน สมการเท่ากัน ดังนั้นเลขชี้กำลังก็จะต้องเท่ากันด้วย ดังนั้นเรายกลงมาเลยเป็น สิบ เอ ลบหก เท่ากับ หนึ่ง เสร็จแล้วแก้สมการหาค่า a เราก็จะได้เป็น เราจะย้ายลบหกไปทางนี้ ย้ายลบหกไปบวกหก มันก็จะได้ สิบ เอ เท่ากับ หนึ่ง บวกหก ตรงนี้คือ หนึ่ง บวกหก เราก็จะได้เป็น เจ็ด อ่ะ เมื่อได้เป็น เจ็ด แล้ว a a เท่ากับเท่าไหร่ a ก็จะเท่ากับ เจ็ด ส่วน สิบ นั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับบทเรียนนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again next time. Bye bye.